สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ DIY Style Tum เช่นเคยนะครับผม วันนี้ ทำคลิปในบ้านนะครับผม เป็นคลิปเกี่ยวกับการปั้นรถคันหนึ่งนะครับผมว่าการปั้นรถคันนี้ มาผมทำอะไรบ้างนะครับผม มีขั้นตอนยังไงนะครับผม ใช้อะไรแบบไหนนะครับผม เดี๋ยว พาไปดูนะครับผม วิดีโอนี้จะเป็น ภาพนะครับผม เป็นภาพถ่ายนะครับผม ซึ่ง ผมใช้เวลาปั้นรถคันนี้ประมาณ แปดเดือนนะครับผม แปดเก้าเดือนนะครับ จึงไม่สะดวกในการ ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับผม เพราะว่ามันยาวเกินนะครับ จึงเป็นภาพนิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม เราเข้าไปหน้าจอ โทรศัพท์อีกเครื่องเลยนะครับผม นี่คือ สภาพรถนะครับผมที่ ได้มานะครับผม ในราคา ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม พร้อมเล่มนะครับผม ทะเบียนเล่มนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเย็นๆเก่าๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ชุด ข้างหน้านี่ก็คือแตกหมดเลยนะครับผม เบรกก็ไม่มีสายนะครับผม เบรกหน้า สายน้ำมันไม่มีนะครับผม แม่ปั๊มล่างก็ไม่มีนะครับ ชุด ก็ยังดีที่ติดเบรกหลังมานะครับผม แต่ก็ เหมือนจะไม่ได้ใช้ครับ อันดับแรกก็คือรื้อเลยครับผม ทำการรื้อทำความสะอาดนะครับผม นี่ครับดูครับมีแต่คราบสนิม รถคันนี้เป็นรถคนแก่นะครับผม ทำการจอดไว้นานนะครับผม ก็คือแกได้รถมาใหม่นะครับผม ก็เลยลืมคันนี้เลยนะครับผม นี่ครับสภาพเครื่องนะครับผม เน่ามากเลยครับ คราบน้ำมันคราบอะไร แต่มากับผมสตาร์ทติดนะครับผม ก็คือตอนลองสตาร์ทติดนะครับ แต่ไม่กล้าขี่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเครื่องมันโอเคหรือเปล่านะครับ นี่นะครับผม เลขแผงคงแผงคออะไรตรงหมดนะครับกับเล่ม หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วหรือก็จะได้เฉพาะโครงนะครับผม เอาไป ทำสีใหม่นะครับ ชุดนี้จะเป็น ส่วนที่รื้อออกนะครับผมใส่ตะกร้าไว้ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงคอนะครับ ชุดแผงคอ กระบอกโช้คแกนโช้คนะครับ แกนโช้คนี่มัน รู้สึกว่ามันจะเป็นตามดเยอะนะครับผมผมก็เลย ทำการสั่งซื้อมานะครับผมแล้วก็กระบอกก็เหมือนกันนะครับผม ใช้เป็น ของกึ่งนะครับไล่เบานิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนกุญแจก็ ไม่มีนะครับผมก็เลยได้ซื้อใหม่นะครับผม ใจผมก็ไม่อยากซื้อครับเพราะว่าเป็นกุญแจศูนย์ แต่ว่าทำไงได้ครับเพราะว่ามันไม่มีดอกมานะครับ ส่วนนี้เป็นชุดสายไฟแล้วก็เรือนไม้นะครับ อันนี้จะเป็น แฮนด์แล้วก็ไฟท้ายนะครับ อะไรเล็กๆน้อยๆครับเก็บไว้ในตะกร้าเก่าๆนี่นะครับ เพื่อกัน ไม่ให้ หมาคาบไปนะครับหรือ เวลารถของเก่ามาพ่อจะได้ไม่หยิบไปทิ้งนะครับไปขายนะครับ ส่วนนี้เราต้องแยกไว้ให้ดีนะครับผมเดี๋ยวโดนเอาไปขายนะครับ นี่นะครับแผงคอ ของติดรถมานะครับผม ช่วง อ่านี่ครับช่วงท้ายๆตรงนี้ครับ มันจะผุนะครับนี่ครับ ชุดที่ผมอยู่ตรงกลางจอนะครับมันจะผุนะครับ รู้สึกว่า มันจะไม่ไหวนะครับผมก็เลยได้สั่งซื้อมาใหม่นะครับผมเป็นมือสองเหมือนกันนะครับ ชุดล้อที่ติดรถมาเป็นของ ดี ไอ ดี นะครับผม เป็นปีเก่าด้วยนะครับผม นี่ครับ ชุดล้อชุดยาง ชุด ชุดล้อทั้งหมดจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเอาไปพ่นสีมันก็คงจะลอกล่อนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับอะไหล่ล็อตแรกคิดว่า มันคงไม่ได้ซ่อมเยอะนะครับก็เลยสั่งแค่เออชุด ซี่ลวดมาจะกะว่าจะสานใหม่แล้วก็ชุดปั๊มน้ำ แล้วก็ ชุดโอลิงนะครับอ๋อที่มันมีโอลิงมาด้วยก็คือโอลิงฝานะครับผมผมได้เสื้อฝาเทียมมานะครับผม เสื้อเทียม แล้วก็เป็นฝาที่เขาเอ่อเป็นมือสองนะครับผม ที่เขาเซาะร่องโอลิงไว้แต่ว่ามันพังแล้วครับ รู้สึกว่าเป็นเสื้อเทียมมันจะลูกติดมามั้งครับเดี๋ยวผม เสื้ออันเดิมมันใช้ไม่ได้นะครับผม ตอนแรกก็ยังไม่ให้ช่างดูนะครับผม เอาละครับมาดูที่สีนะครับผมเป็นสีของไพแลกนะครับ ที่ผมใช้มาทำสีโครงนะครับผมเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเบอร์สองสามสองทับ บี นะครับ อันนี้ โครงได้ทำการลอกสีเรียบร้อย แล้วก็เริ่มทำการขัดนะครับผมที่ห้อยอยู่ข้างเตาแบบนี้ก็เพราะว่า มันไม่มีเวลาทำครับผมทำตอนกลางคืนนะครับ แล้วทีนี้มันไม่แห้งนะครับผม ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คือลอกสีมาแล้วก็สนิมจะกินอีกนะครับผม ผมเลยทำการย่างไฟ <laughs> ย่างโครงนะครับให้มันแห้งนะครับผม ถ้าใครมีแก๊สก็ใช้แก๊สเป่าเอาก็ได้ครับ เป่าบางๆ แล้วก็ให้มันแห้งนะครับ ให้น้ำมันหาย ออกจากเหล็กนะครับ นี่คือชุดกล่องฟิวนะครับผม แล้วก็ ตัวแผ่นแผงชาร์จนะครับผม แล้วก็ทำเอา โครงมาทำสีนะครับผม มันก็จะไม่ค่อยเงานะครับ เพราะว่ายังไม่พ่นแลกเกอร์นะครับ นี่ครับ นี่ก็ ทำการพ่นเสร็จแล้วครับ ก็มาห้อยไว้ในบ้านนะครับผม ห้อยไว้ เจ็ดแปด เดือนจนแม่ด่านะครับผม ไม่ได้ประกอบสักทีนะครับ นี่ครับ พ่นแล้วมันก็จะเงานะครับ ส่วนที่ผมซูมนี่ครับ ก็จะเงานิดนึงนะครับ มันก็จะไม่เงามากหรอกครับ เพราะว่ามันเป็น สี ธรรมดานะ ไม่ใช่สี ทู เค นะครับผม ส่วนนี้จะเป็น ชุดสีนะครับผมที่ถ่ายไว้ก็คือถ่ายไปให้ช่างดูนะครับผมว่า สีนี้ มีโค้ดสีไหม สามารถผสมสีได้ไหมนะครับผม ก็ผมจะทำเป็นสีเดิมนะครับผม ช่างบอกว่าไม่มีนะครับผม ก็เลย ได้เป็นสีน้ำเงิน คล้ายๆกันนี่ครับ แต่เป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับผม ได้มาแทนนะครับ ตอนนี้จะเป็นลูกปืนแผงคอนะครับผม ได้ทำการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นใช้เป็นลูกปืน taper นะครับ เขาเรียกว่าลูกปืนเข็มนะครับ แต่ว่าชื่อมันเป็นลูกปืน taper นะครับผม ตอนนี้ใช้ดีมากครับ ลื่น ไม่ฝืดเลยครับ แต่ข้อเสียมันก็คือ มันลื่นมาก มันก็จะสะบัดนะครับผม ตรง แฮนด์เวลาเราขี่เร็วๆนะครับผม มันจะสะบัดนะครับ ตัวนี้ถ่ายให้ช่างดูนะครับผม เพราะว่า เป็นสีสองเฉดนะครับผม ว่าเขาสามารถทำให้ได้ไหม ตีราคาเท่าไหร่นะครับผม ปรากฏว่า ตีราคามา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าหนักเอาการนะครับผม ค่าทำสีชุดสีนะครับผม เพราะว่าชุดสีเดิมผมมันก็เกือบครบนะผม ไม่มีแค่บางโคลนกับหน้ากากแล้วก็แว่นท้ายแค่นั้นเองนะครับผม ที่ ที่ติดรถมานะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับผม Honeywell นะครับผม ผมได้ทำการแปลงนะครับผม ตัดสายแปลงปลั๊กใส่ให้มันตรงรุ่นกับแดชนะครับผมจะได้ไม่ต้องตัดสายที่ ชุดไฟนะครับผมจะได้เสียบกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับผมตัดต่อเองทำเองนะครับผม ถ้าใคร อยากรู้หรือ อยากสอบถามก็สอบถามกันมาได้นะครับ ตอนนี้จะเป็น อะไรเนี่ยอ๋อจะเป็น มือเบรกมือคลัตช์นะครับผมตอนแรกผมจะ ทำเป็น คลัตช์น้ำมันนะครับก็เลยสั่งมาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมเป็นของอะเดลีน สั่งนอกมาจะถูกหน่อยนะครับผมถ้าสั่งไทยนี่ ตกไป สามพัน กว่าบาทมั้งครับ ปั๊มตัวนี้ นี่ครับปั๊มคู่ ผลสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้คลัตช์น้ำมันอยู่ดีใช้คลัตช์สายแต่เป็นของอะดรีลีนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ผมใส่ชุดสีเดิมผมใส่เต็มเต็มคันนะครับผมมันก็เลย ยังไงล่ะมันก็เลยใส่ปั๊มกระทุ้งคลัตช์ไม่ได้นะครับ นี่ครับที่ผมพูดถึงสวิตช์ฮันนี่เวลเมื่อกี้นะครับนี่ครับพวกปลั๊กพวกอะไรนะครับผมซื้อมาต่อใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่แหละครับปัญหามันที่มันใส่ ปั๊มคลัตช์น้ำมันไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับมันหาที่ใส่แล้วมันเกะกะในการชุดสีมันต้องตัดชุดสีออกนะครับผมทำให้ ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ แรงดันน้ำมันเขาเรียกว่าสต็อปไฟแต่ว่าใช้น้ำมันไปรันแทนนะครับผม ตัวนี้ตัวละประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับผมซื้อในไทยก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะแถมมากับพวก แหวนกันน้ำมันด้วยนะครับเป็นแหวนอย่างดีนะครับนี่ครับ ตัวนี้ผมซื้อแยกมานะครับผมแต่ว่าในถุงก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบูชสวิงอาร์มนะครับ เป็นบูชสวิงอาร์ม กับลูกปืนนะครับผมเพราะว่าเอามาใส่กับ สวิงอาร์มเป็นมิเนียมนะครับผม ส่วนตัวนี้สว่านเอาไปมาเจาะ ตาบเกลียวใหม่นะครับผมมันมีส่วนได้ตาบเกลียวอยู่ครับ นี่คือ ทางน้ำนะครับผม ตรงเสื้อกับตรงแข้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็น น้ำยากันคายนะครับผมล็อกเกลียว กันซึมน้ำมันได้ด้วยนะครับผม นี่ครับ สวิงอาร์มที่ผมสั่งซื้อมาเป็นของ หน่วย Racing Project Project นะครับผม นี่ครับ มีตำหนินะครับ เพราะว่าช่างไม่ได้ขันน็อต ที่ยึดกับโชคมาไม่ได้ขันไว้ตรงนั้นนะครับ ปล่อยมา ในกล่องเลย มันก็เลยทำการ ถู กับ สวิงอาร์มของผมนะครับ ทำให้เกิดตำหนินะครับ นี่ครับ รอยตำหนิ ตัวนี้ดอกตาบนะครับผม จะเอามาตาบเกี่ยวนะครับ ส่วนนี้จะเป็น ไฟหน้ากับไฟท้ายนะครับผมของ เอช เอ็ม เอ หรือเปล่าเขาเรียกว่า เอช เอ็ม เอ ไหมครับ หรือว่า เอช เอ็ม บางคนเรียก เอช เอ็ม เฉยๆ แต่มันตีตาว่า เอช เอ็ม เอ นะครับ นี่ครับที่ผมพูดถึงนะครับ ทางน้ำนะครับ กับส่วนที่ผมตาบเกี่ยวใหม่นี่ครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ไอ้ที่แดงๆอยู่ อยู่ท่อน้ำนี่ครับ มันคือ น้ำยากันคายนะครับผม การซึมได้ดีเลยครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ นี่ครับที่ผม ทำการตาบเกลียวใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นตาบ ตาบใหม่แล้วก็วางเกลียวทองเหลืองใส่นะครับผม เพื่อใส่น็อต เขาเรียกว่าน็อตถ่ายน้ำถ่ายน้ำนะครับ ไม่ใช่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ขอไปครับ ถ่ายน้ำครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นเสื้อเทียมนะครับผม ผม ได้ใส่อันนี้ไปก่อน ตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใส่เสื้อเดิมนะครับผม ยังไม่ได้เอาเสื้อไปให้ช่างดูนะครับผมว่ามันใช้ได้ไหม ก็เลยวางท่อน้ำใส่เลยครับ นี่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันผุมากเลยครับของเดิมมันใช้ไม่ได้ แล้วก็ มันหลวมด้วยนะครับผม หลวมนิดนึง ผมได้เอาเหล็กนะครับผม ตอกอ่าตรง ตรงท่อน้ำให้มันให้มันขยายขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะใส่ตัวนี้นะครับ ให้มันได้นะครับ นี่ครับ ก็ให้มันฟิตนิดนึงครับ แล้วก็ใส่ น้ำยากันคายลงไปมันก็แน่นเลยครับ นี่ครับ อะไหล่เทียมชุดสี เป็นของ เอช เอ็ม เหมือนกัน อ๋อ นี่ไงครับที่เขาเขียนนะ เอช เอ็ม Auto นี่ครับ ฝาปิดไฟท้าย แต่ผมเรียกว่าแว่น แว่นท้ายนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการทำสี ถังน้ำมันนะครับผม รู้สึกว่าไฟจะเสียหายนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาแล้วครับ เสียหายบางรูปนะครับผม อันนี้ เป็น บานพับเบาะนะครับผมที่ติดกับถังน้ำมันนะครับ นี่ครับทำสีใหม่นะครับ ถังน้ำมันนี่สีมันเหลือนะครับจากการทำโครงนะครับก็เลยเอามาเป็นรองพื้นซะเลยครับผม อย่างดีครับผม นี่ครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจนะครับผมเป็น ของอะไรเนี่ย ไม่รู้ครับสั่งมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะครับผมได้ตั้งสี่ดอกนะครับ ส่วนนี้จะเป็น เรือนไม้นะครับผม ล้างเรือนไม้แล้วก็ซ่อมเรือนไม้นะครับซื้ออีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะซ่อมเอาอะไรใส่อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่ครับบิ้วเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราจะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าของเดิมขามันไม่ใช่ขาครับ เข็มมันหักครับผม ก็เลยซื้อพวกที่เขาขาย ขามันหักแต่ว่าเข็มยังใช้ได้ผมก็เลยซื้อมาแล้วก็ทำการกอเลขไมล์เป็นศูนย์ให้หมดเลยครับเพราะว่านี่ครับ เวลามาอยู่กับผมจะได้รู้ว่าผมขับเท่าไหร่นะครับผมผมขี้เกียจจำครับผม จำเลขเดิมแล้วก็ไปบวกลบเอานะครับ จะได้ถ่ายน้ำมันเครื่องถูกนะครับ นี่ครับสภาพขานะครับผมครบนะครับ นี่นะครับเสื้อเดิมกับเสื้อเทียมนี่ครับที่ผมพูดถึง ดูเสื้อเทียมนะครับผม นี่ครับ จะมีร่องมีขีดนะครับผมดูเสื้อแท้นะครับผม นี่ครับ ผมได้ทำการถอดถอดหลักออกมาแล้วนะครับผมเพื่อที่จะนำเสื้อตัวนี้ครับตัดสินใจแล้วว่าจะนำเสื้อตัวนี้ไปปาดหน้าใหม่นะครับผม แล้วก็ ล้อนะครับผมใช้เป็นล้อของโยโกนะครับผมงบมันมีจำกัดจริงๆครับ ใจก็อยากได้ของพวก ซูเปอร์เด็กพวก ดี ไอ ดี นี่นะครับพวกคอมดาวนี่นะครับจะดีหน่อยนะครับผม ชุดล้อเป็นของโยโก แล้วก็ชุดดุมเป็นของ เขาเรียกว่ายาสกินะครับผมของยาสกิ นี่ครับ นี่ครับซื้ออะไรมากองไว้นะครับกองไว้ เตียงนอนนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแต่อะไหล่รถทั้งนั้นนะครับผมให้อะไหล่รถนอนครับผมผมไม่นอนครับผม นะครับเอาที่นอนออกแล้วก็เอาอะไหล่รถมาเลยครับผมดูครับพวกอะไหล่ นี่ครับ รู้สึกว่า เวลามันเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวดูคลิปหน้าต่อนะครับผมเพราะว่าเวลามันล่วงเลยมา สิบกว่านาทีแล้วครับผมเดี๋ยวจะเบื่อเอานะครับผมอีกอย่างมันอัปโหลดนะนานนะครับผม YouTube เดี๋ยว เดี๋ยว ผมเอาไว้ต่อ อี พี ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็น อ่าปั้น Nova Dash อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง นะครับผม แล้วก็มาจะมารีวิวรถให้ดูนะครับผม เสร็จแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม ไม่ว่าม้า จะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องย่อมแพ้ลานะครับผม เพราะว่าลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ